หลักของใจ ถ้าไม่มีหลักใจแล้วก็ ใจก็จะไขว้เขว ไขว้เขวไปตามกระแสโลก กระแสธรรม กระแสธรรมก็ไม่เกิดตอนนี้ เมื่อโลกมีน้ำหนักมากกว่า <laughs> ธรรมก็เอาไม่อยู่นะโยม ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือว่าเป็นพระ แม่ชีสามเณร เมื่อถูกโลกยั่วยุแล้วก็ไม่อยู่ โยมมาก็ ดีใจเนาะ ดีใจแล้วก็มีความสุข เห็นยังเดินมาวัดได้ ยังหิ้วปิ่นโตได้ก็ยัง มีโอกาสที่สร้างบุญนะโยมเนาะ ตอนนี้มือยังดีเท้ายังดีอยู่ หูตายังดีอยู่ ก็รีบเร่งสร้างเนาะ เร่งสร้าง สะสมไป เรายังเกิดอยู่เนี่ยเราก็ต้องอาศัยบุญเป็นเสบียงถ้ายังเกิดอยู่เนี่ยต้องอาศัยบุญ เป็นทาง สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยตอนที่เรามีชีวิตตอนเป็นมนุษย์เนี่ย อันนี้เป็นแค่ของชั่วคราวของใช้ ขณะหนึ่งที่มีชีวิต แต่เมื่อหมดลมแล้วเนี่ย สิ่งที่ไปกับเราก็คือบุญ เอาบุญไป เนาะเอาบุญติดใจไป แล้วใจเนี่ย ก็จะไปสู่ในภพภูมิที่ดี ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวโลกหลังความตายเนี่ย ถ้าเรามีบุญไว้เป็นเสบียง เก็บสะสมไปเรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อยทุกวันทุกวัน เป็นเสบียงบุญ นี่แหละเวลาการทำบุญต้องทำด้วยตนเอง อืมทำตอนที่ยังร่างกายสุขภาพแข็งแรง นะ แล้วก็ทำแล้วก็ พัฒนาบุญไปต่อยอด พัฒนาไปให้สูงกว่าเดิม จะทำยังไงให้บุญของเราสูง ก็อยู่ที่การสร้างความเห็นของเรา ให้เรามีความเข้าใจในบุญ ถ้าความเห็นเราถูก เราก็สามารถทำบุญที่สูงได้ แต่ถ้าความเห็นเราผิด เห็นไหม บางทีทำบุญก็หลงบุญ หลงในบุญยึดติดในบุญใช่ไหม แต่ถ้าความเห็นถูกเราทำบุญเป็นทางเป็นเสบียง เป็นอุปกรณ์ เลือกใช้บุญเป็น และบุญนี้ก็จะทำให้เราพบความสุข ทั้งในปัจจุบัน แล้วก็พบ ต่อไปที่เราจะต้องไป สู่ ในภพภูมิต่อไป อืม พร้อมหรือยังอะโยม นะ พร้อมแล้วถ้าตายตอนนี้เอาเลยไหม นะดีเนาะ ถ้าตายตอนนี้นึกถึงบุญก็ดีอะนะ แต่ขณะถ้าเกิดตายแล้วอารมณ์ไม่ได้อยู่กับบุญนะโยมน่ากลัวนะ นี่แหละ ก็ต้องรักษา ภาวนาอบรม ให้ใจมีบุญมีสติอยู่บ่อยๆ นั่นแหละถ้าเกิดแล้วไม่มี ขาดสองสิ่งนี้นะโยมสติคู่กับบุญ มีสติมีบุญ ใจก็มีความสุข เมื่อใจมีความสุขใจก็เกิดความสงบ เมื่อใจเกิดความสงบใจก็เกิดความรู้แจ้ง ใช่ไหม ฉะนั้นการฝึกเนี่ย เริ่มต้นจากการที่เราทำวันนี้วันละหน่อย แต่ก็ต้องทำให้ครบนะ ทำทาน รักษาศีล ให้ดีที่สุด สำรวมกายวาจา สวดมนต์ ให้สม่ำเสมอ ให้ใจอยู่ในคุณธรรม สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นเครื่องมือในการที่เราจะทำลายกิเลส ถ้าเราทำพร้อมกันเนี่ย ทางภาษาพระเขาเรียกว่าเป็นมัคคะสมังคี คือทางเดินเนี่ย มันจะมารวมกันโยมมันแม่น้ำทุกสายเนี่ย เห็นไหมทางนี้ก็เข้าได้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้เข้าได้หลายทางใช่ไหม แต่จุดศูนย์รวมก็คือศาลา นะเราเดินทางไหนก็ได้ แต่ให้ทำให้มันถึงพร้อม ถึงพร้อม ท่านสอนให้เราทำกุศลเนี่ยทำให้ถึงพร้อม บาปนี่ควรงดเว้น แล้วก็การชำระใจ ให้ขาว ให้สะอาด นี่แหละคือการทำบุญ การทำทาน แล้วก็การภาวนา เช้าเย็นก็สวดมนต์ ให้เป็นนิสัย สวดบาลีบ้างแปลบ้างก็แล้วแต่เนาะ ให้ใจเป็นเครื่องอยู่ แต่ถ้าใจไม่มีเครื่องอยู่ใจก็ไขว้เขว ใจก็เหมือนลมถูกพัดไปเห็นไหม ไปยินดีบ้างยินร้ายบ้าง เกิดตัณหาบ้างเกิดโทสะบ้าง เพราะว่าใจถูกอารมณ์ก็เหมือนถูกลมพัด ก็จะไขว้เขวไป ปวาจิโตสัพเวรมเตกันโตเนพุโตจตุวังภวสาภิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตารายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจัง ทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง